สวัสดีครับนักศึกษากศน.ทุกคน วันนี้ผมคุณครูสุทัด อาจผักปัง จะมานำพวกเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม ความหมายของคุณธรรม คุณธรรมหมายถึง สภาพคุณงามความดี และความถูกต้องซึ่งบุคคลควรยึดมั่นไว้ เป็นหลักการในการปฏิบัติตนจนเป็นนิสัยความประพฤติดีงาม เพื่อประโยชน์แก่ตนและสังคม ซึ่งมีพื้นฐานมาจากหลักศีลธรรมทางศาสนา ค่านิยมทางวัฒนธรรม ประเพณี หลักกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพ การรู้จักไตร่ตรองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ และอาจกล่าวได้ว่าคุณธรรมคือ จริยธรรมที่นำมาปฏิบัติจนเป็นนิสัย เช่น การเป็นคนซื่อสัตย์ เสียสละ และมีความรับผิดชอบ ความหมายของจริยธรรม จริยธรรมหมายถึงความประพฤติที่เกิดจากคุณธรรม กฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการปฏิพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ทำได้ในทางวินัยจนเกิดความเคยชิน มีพลังใจ มีความตั้งใจแน่วแน่จึงต้องอาศัยปัญญา และปัญญาอาจเกิดจากความศรัทธาเชื่อถือผู้อื่น ในทางพุทธศาสนาสอนว่า จริยธรรมคือการนำความรู้ ความจริงหรือกฎธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมเป็นสำนึกภายในของบุคคลที่จะทำดีเพื่อประโยชน์ของตน ผู้อื่นและสังคม ผู้ที่ถือยึดคุณธรรมและจริยธรรมในการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตจะเป็นผู้ที่มีสติ โดยคุณธรรมและจริยธรรมมีความสำคัญดังนี้ 1. ช่วยให้บุคคลดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยราบรื่นและสงบสุข 2. ช่วยให้บุคคลมีสติ 3. ช่วยสร้างความมีระเบียบ 4. ช่วยให้เกิดการนำความรู้และประสบการณ์มาสร้างสรรค์ในสิ่งที่มีคุณค่า คุณธรรมและจริยธรรมในการประกอบอาชีพ คุณธรรมในการประกอบอาชีพคือ สิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดคุณงามความดี ยึดมั่นในคุณธรรม เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้ราบรื่น ดังนี้ 1. ความรับผิดชอบคือการรับรู้และสำนึกในการกระทำของตนอย่างเต็มใจ 2. ความมีระเบียบวินัยคือ การปฏิบัติตนตามข้อกำหนด คำสั่ง ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน 3. ความเสียสละหมายถึงการยอมเสียสิ่งที่เป็นของตนเอง เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น หรือสังคม 4. ความสามัคคีคือความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ซึ่งในการปฏิบัติงานใด ๆ จะสำเร็จลุล่วงได้ดีนั้น จะต้องเกิดความสามัคคี 5. ความซื่อสัตย์สุจริต คือการประพฤติปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา ทั้งทางกาย ทั้งวาจา และทางใจไม่คดโกงเอาเปรียบ จริยธรรมในการประกอบอาชีพ จริยธรรมในการประกอบอาชีพคือ หลักธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติหรือใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สัปปุริสธรรม 7 ธรรมของคนดี หรือธรรมที่ทำให้บุคคลเป็นสัตบุรุษ เป็นธรรมของคนดี อิทธิบาทสี่ ธรรมสู่ความสำเร็จ หลักธรรมในการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จ พรหมวิหารสี่ ธรรมประจำใจที่ทำให้เป็นพรหม พรหมวิหารสี่ หลักธรรมในการส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จ ธรรมที่บุคคล โดยเฉพาะหัวหน้า หรือผู้นำควรมีไว้ประจำใจในการประพฤติปฏิบัติให้เสมอพรหม สติสัมปชัญญะ คือ ความรู้ในตัวขณะที่ทำ พูดหรือคิด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง และระลึกถึงได้ จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพ จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพคือ หลักเกณฑ์หรือแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนของผู้ประกอบอาชีพในแต่ละสาขาอาชีพกำหนดขึ้น เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ได้ จรรยาบรรณวิชาชีพในการประกอบอาชีพ 1. จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพค้าขาย มีสัจจะคือมีความจริงใจในอาชีพของตน มีเมตตากรุณา ไม่มุ่งผลกำไรเพียงอย่างเดียว จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพ 2. จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพครู เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ยึดมั่นในหลักศาสนา ตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์ถ่ายทอดวิชาความรู้ โดยไม่บิดเบียนหรือปกปิดอำพราง สุภาพเรียบร้อย จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพ จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพทหาร จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว มีคุณธรรมซื่อตรง รักษาชื่อเสียงและเกียรติยศของทหาร เป็นไงบ้างครับนักศึกษากศน.ทุกคน วันนี้คุณครูก็ได้นำหลักธรรมคุณธรรมต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม